สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ยังเข้ามาดูนะคะ 600-700 ก็ยังดีค่ะ สวัสดีที่บ้านสวน บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปหาเลาะ บ่ได้ไปหาเล่นดอกจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าช่วงนี้ตั้งใจทำสวนอยู่ อีกอย่างเครื่องปลูกก็หลาย บ่อยากปะไปไส เดี๋ยวสั่งไทรเกาหลีมาเพิ่มอีก 100 ต้น ปลูกไปแล้วอีก 100 ต้นพี่น้อง ต่อไปกะต้นไม้กะสิหลายหลายแฮงเลย ส่ำนี้ก็ยังหลายแล้ว พวกต้นหมากม่วงตอนนี้ก็มีอยู่แปดต้น ขนุนสาม ส้มอีก ตอนนี้ต้นไม้นางมีประมาณ 30 <laughs> นางปลูกหลายขนาดพี่น้อง มีฮอดต้นพุทรา ต้นหมากกะทัน ต้นละมุด ต้นหมากเกี้ยง ต้นหมากนาว หลายอย่าง ส่ำสิหด หดมื้อหนึ่งเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง บ่จักสิแล้ว มื้อนี้อากาศครึ้มเบิดมื้อพี่น้อง โซลาร์เซลล์กะเบิดแล้ว เพราะว่ามัน 4 โมงครึ่งแล้ว มันบ่มีแดดพร้อม นางสิมาตัดอันนี้ออกไว้ แล้วก็สิเอาต้นไม้มาลงอีกนี่เนาะ สิปลูกไป นางปลูกอันนี้ใส่แล้ว ปลูกหมากฮุ่งใส่แล้วจ้ะ นี่ ความว่ามันงามพี่น้องมาเบิ่ง ความมันงาม <laughs> ดอกหนึ่งนะ ความมันงาม เมล็ดก็ใหญ่ๆ นะ ทำความสะอาดรอบเดิ่น เขาเจ้าตากมันแล้วล่ะ วันนี้จะทำที่ปลูก สิทำราวแบบนี้นะ เพราะจะเอาฝุ่นลงพี่น้อง เอาฝุ่นลง ยาวถึงสูด ลงถึงนู่น ลงถึงนู่น เพราะว่าสั่งไทรเกาหลีเพิ่มอีก 200 ต้นมาฮอดมื้ออื่น เออ บ่แม่น 100 ต้น ไปแต่นี่ฮอดนี่ก็ 100 ต้นแล้ว ลงนั้น 50 ฝั่งนี้ 50 พอ ที่เหลือข้างหลังปลูกต้นไม้ ตอนแรกอยากเฮ็ดอ้อมเบิดพอดีพี่น้อง คือสิบ่ไหวดอก เพราะว่าข้างล่างเขาปลูกต้นไม้อยู่แล้ว เฮ็ดแค่ข้างหน้าก็พอ เพราะว่าอยากได้ไทรเกาหลีเป็นรั้วกำแพงจ้า นี่จ้า จักหน่อยก็จะได้ถางหญ้า เอาฝุ่นลงเลยนี่ เหลือแต่ยังไม่ได้เฮ็ดฮอดพุ้น แต่เราจะทำต้นอันนี้ก่อน สบายดีอีกครั้งหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หมวกดอก เพราะมันลม มื้อนี้มันครึ้มหมดมื้อ หน้านางอ้วนขึ้นนะคะ สีอ้วนๆ อันนี้เป็นต้นส้มเขียวหวาน ออกดอกเป็นหมากนะพี่น้องเอ้ย ต้นนี้น้อยนี่ก็ได้ ตัดต้นไม้ใหญ่แล้วก็ออกไปเฮ็ดเฮือนติ บางคนก็สิว่า โอ๊ย แม่ยายนี่ลาวเป็นบ้าเนาะ ลาวซื้ออิฐมาอ้อมต้นไม้เล่นๆ นะ สั่งอิฐมา 400 ก้อน 3,000 เบาๆ 3,000 เบาๆ แต่กระซ่างมันเป็นความสุขพี่น้อง เป็นความสุขที่ได้ปลูก ที่ได้ดูแลต้นไม้ เดี๋ยวบัดเฮาต้นไม้เฮาใหญ่ เฮาก็เอาออกไปเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่าคันขังแล้วมันดูแลดีๆ คันบ่ขังแล้วมันดูแลยาก ต้นไม้ก็สิงามพร้อม ไปซะผีบ้าก็ซ่างจ้ะ ความสุขของผู้ข้า ปลูกไว้อนาคตก็ได้กิน ดูแลมันดีๆ เฒ่าแก่มากก็เก็บหมากไม้แหละขาย พอได้ค่าหมากค่าฟูค่าไฟ ซื้ออันนี้มันก็เป็นประโยชน์เด้ มันก็ได้อ้อมต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ บัดยามต้นไม้ใหญ่ก็เอาออกไปก่อเฮือนก็ได้ ดีกว่าเอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กิน ปลูกหมากนาวบ่พี่น้องหลายกว่าหมู่เนาะ มันจั่งขายง่าย หมากนาวนี่มันเป็นหยังที่ขายง่ายเนาะ เพราะมันเวลาเฮาเก็บใส่ถุงขายกิโล ให้แม่ค้าขายให้พวกแม่ค้าตะลงตลาดเนาะ จักว่าดี ปลูกหมากนาวจักว่าดี ว่าสิปลูกหมากนาวหลายๆ ปลูกไว้ขาย หมากนาวขายง่ายบ่พี่น้อง เอาความคิดนี่ ที่หมากนาวน่าจะขายง่ายแล้วก็ราคาก็บ่เคยตกขึ้นตลอด เดี๋ยวนี้ 20 บาทได้สี่หน่วย เดี๋ยวนี้นะหน่วยละ 5 บาท เฮาก็ขายส่งให้แม่ค้าเนาะ เสร็จก็สบาย เวลาเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยก็สบาย นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ฝุ่นก็สิอยู่นี่ ฝุ่นปุ๋ยก็สิอยู่นี่ เฮ็ดให้ต้นไม้งามแล้วก็สัตว์ไว้ คันเฮาปลูกไว้ละบ่มีแนวอ้อมผัด จักหน่อยผัดหญ้าขึ้นก็ดูแลยาก โอเคพี่น้อง สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แล้วก่อนค่ะ สิไปเฮ็ดอันนี้ต่อไปพุ้นแหละ สุดตามกำแพงหมดพี่น้องอะค่ะ จักหน่อยนี่ต้นไม้ก็สิเต็มหมดทีบ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณนะคะ